สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่อง DearDa Channel นะคะ นี่คือน้องไอเดียและ
น้องอันดาค่ะ
วันนี้นะคะแม่ซื้อของขวัญมาให้นะคะซื้อใน Shopee นะคะ ใครเคยซื้อใน Shopee ใครรู้จักบ้างนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์มาด้วยนะคะ เยอะๆด้วยนะ ให้ถึง 5,000 ไลค์เล
ไลค์เลยนะคะ
ย มาดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
มาแกะดูซิมันคืออะไร
ของขวัญชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ
มาแกะกันเลยค่ะ
ชิ้นใหญ่มากค่ะ
มันคืออะไรนะ
มาแกะด้วยกันเลยค่ะ ว้า
ว้าว
ว ค่ะมันจะเป็นเต็นท์แบบนี้ค่ะ
ถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมกดที่ช้อปปิ้ง
Shopee ค่ะ Shopee อันนี้ของขวัญสำหรับคนเก่ง
มาเปิดกันเลย
มันคืออะไรเนี่ย
ว้า ว
ว้าว อุ๊ยมีถุงกระเป๋าให้ด้วยนะเนี่ย ดีจังเลย
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ มันจะถ้าประกอบเสร็จแล้วนะคะทุกคน มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใครเคยซื้อนะคะ บอกน้องเดียมาด้วยนะคะ
แม่นี้ด้วยอ่ะสวยมากเลยอ่ะ
เอ๊ะเราจะต่อเป็นไหมอ่ะ
สวยมากเลย
อุ้ยมันต่อยังไงอ่ะ
ต่อไปสิคะ เพราะว่าให้เพื่อนๆช่วยกันต่อไง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เต็นท์ตอนกลางคืน เอาไหนดูหลอดไฟหน่อยสิ เป็นยังไง ในบ้านเด็กๆเป็นยังไง ไหนดูสิ อ๋อ มีหลอดไฟสวยๆด้วย ว้าว
ทุกคนลองมาดูไป
น้องอันดานอนแล้วเหรอ
ลืมปิดผ้าม่าน
อ้าวลืมปิดผ้าม่าน
ทุกคนคะทำง่ายๆเลยนะคะ
ชอบไหมคะ น้องไอเดียชอบไหม
ชอบมากเลยค่ะ
น้องอันดาชอบไหมเอ
ชอบมากเลย่ค่ะ
ย โอเค นี่นะคะ ตอนกลางคืนก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลย
สวยไหมคะ น้องไอเดียกับน้องอันดานะคะ สร้างบ้านเสร็จแล้ว นี่ค่ะ สวยไหมคะ น้องไอเดียจะมาให้ทุกคนสำรวจบ้านนะคะ
อุ้ยทำไมบ้านมืดจังเลยอ่ะทำไมบ้านมืดจังเลย
เดี๋ยวเปิดไฟให้ค่ะ
อ๋อมีเปิดไฟด้วยอ่ะเปิดไฟแล้วพาไปห้องไหนก่อนดีอ่ะ
นี่ ห้องนี่เลยค่ะ
โอ้อันนี้คือห้องอะไรคะ
ห้องนั่งเล่นห้องนอนห้องครัวห้องอาบน้ำค่ะ
อันนี้คือห้องของใคร ของหนูหรือของใคร
ห้อง นี้ของบาร์บี้ค่ะ
<laughs> ของบาร์บี้นะคะ อ๋อนี่คือห้องนั่งเล่นของบาร์บี้แล้วอ่ะมีห้องไหนอีกคะจะพาไปเที่ยว
ห้องนี่ค่ะ ครัวค่ะครัว
อ๋อห้องครัวห้องครัว
อันนี้เหรอ นี่คือห้องเครื่องแต่งหน้าค่ะ นี่เดี๋ยวน้องไอเดียจะเล่นดนตรีนะคะนี่ค่ะ
อ๋อ นี่ห้องแต่งหน้าเหรอคะ
มีดนตรีด้วยค่ะ
โอเค จบหรือยัง หมดหรือยัง ห้องหมดหรือยัง
ยังไม่หมด
เหลืออะไรอีก เหลือห้องไหนอีก
เหลือ ห้องแต่งหน้า
ห้องแต่งหน้าไปแล้ว หมดหรือยัง
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
ห้องของน้องไอเดียก็มีแค่นี้นะคะ แล้วก็มีตุ๊กตาสองตัว เอาไว้ให้ของน้องไอเดียกับน้องอันดานะคะ
ค่ะ
เราจะได้รู้ว่าอันนี้ฝั่งของใคร อันนี้ฝั่งของใครนะคะ นี่คือประตูหน้าประตูหลังสองอันนี้ประตูหน้ากับประตูหลังค่ะ
อ้าว
งั้น สำหรับคลิปนี้น้องไอเดียก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ